อาจารย์อภิสิทธิ์แกก็ไปธุระทุกคนทุกท่านนี่คือญาติโยมมานะที่มาดูดวงดวงทักแต่ข้างหลังนี่จะเป็นที่ สิ่งเก่าแก่โบราณเนี่ย เนี่ยจะเป็นรูปภาพวาดมา รูปภาพฝาผนังเก่าแก่โบราณนะทุกคนสร้างเมื่อสองสามเจ็ดศูนย์ทุกคนที่หลวง หลวงปู่วิสาขาหรือที่มากับชาวลาวนะอพยพเข้ามาแล้วก็มาสร้างสิมโบราณไว้เนี่ย เป็นรูปภาพ ผนัง สิมโบราณทุกคนข้างในนี้มีพระรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่นะแต่ผมเข้าไปไม่ได้ นี่ไงเห็นจะจะจะจางการไปตามกาลเวลาทุกคนจะเลือนลางอ่ะไปตามกาลและการเวลาทุกคน จะเป็นลายผู้วาดเกี่ยวกับเทวดาถือคันธนูถือศูนย์ถืออะไรอะทุกคนเนี่ย นี่ เห็นไหมนี่ ผมถ่ายคลิปให้คนได้ชมกัน แต่ตัวไออ่านอักษรของวัดนี่ไปตามกาลเวลานะคนเนี่ย อ่ะก็ไงฝากกดติดตามช่อง ยูทูบ บ่าวพลทองกดิวิสานผมสักหนึ่งช่องนะครับผมเอาขอจบคลิปเท่านี้นะครับผมสวัสดีนะครับผม